สวัสดีครับ ผม SAYUN-SOUND ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด ทิพย์เกษรนะครับ วันนี้วง ประถมบันเทิงศิลป์ครับ เดี๋ยวพาเบิง ระบบ เวทีเครื่องเสียง ประถมครับ หลังจากว่าได้เฮ็ดคลิปมานี่ดนนะครับ วันนี้ได้ถ่ายคลิปมาให้ ขอบคุณมนม่วน 99 โปรโมชั่นครับ ฝนลิ่นๆครับวันนี้ครับ นี่รถผมเองครับ แกมิกมากับมอนิเตอร์ครับ ครับมิกเฮา เป็นมิกของชุดออนทัวร์3ครับ ยืมมาก่อน <laughs> ครับมิกเฮา นี่เครื่องเสียงเวทีออนทัวร์ซี่ครับวันนี้ครับ ก็เป็นตู้ลำโพง คลิป ทั้งระบบเลยครับ เวที11ขาทั้งลานนะครับ ทั้งลาน5ชั้น ชั้นเต้นทางออกข้างหน้าข้างกลางก็มี ครับสามารถมานำเรื่องมินิ ได้ครับ ตู้เสียงกลางข้างละ8ครับ เบสข้างละ24เสียงกลางเป็นรุ่นท็อป 10 นะครับ ตู้โลกเป็น ของกิฟครับเจินโปรนะครับ21นิ้วข้างละ24ไฟยังสีของปิโก้ครับ SPE ครับ มื้อนี้ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิครับเขาบอกให้ใส่บีมครับ อ่ะเลยบริอาจารย์ปอได้บ่ขึ้นบีม นี่บริหารงานโดยอาจารย์ปอครับ กับทีมงานอาสาน ทีมงาน ระบบเสียงกำลังติดตั้งครับตอนนี้ กำลังติดตั้ง แสงสีเสียง ตู้มอนิเตอร์ข้างหน้าครับ front fill กับ side fill ครับ ตู้ front ครับ อาจารย์ก็ตีประถมบันเทิงศิลป์เต็ม วงครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังเวทีเข้าไป ย่างเข้าไปข้างหลังเวทีครับ นี่ครับอาสาง นี่ครับปลาโอ้นี่ปลาเราซอยงานดีเลยโอ้ เวทีแล้วย้อนเราเลย นี่ครับสารพงเบส ครับ เป็นรุ่นไทยผลิต เอาไว้แอมครับ ต่อขางหนึ่ง โอ้เครื่องดนตรีครับเครื่องดนตรี เป็นผ้าขึ้นไปทั้งบนครับ พาไปด้านบน ลอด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  นี่รถจอของประถมบันเทิงศิลป์ครับ แล้วขึ้นบนเวทีครับ มาแบบมินิครับก็ได้ สไตล์แบบมินิ ทีมงาน SAYUN-SOUND เฮากำลัง ติดตั้งแสงสีครับ เป็นยังครับอาจารย์ เปียกบ่ครับ นี่ครับ นี่กัน ตรงช่องกลองครับ ก็จะมีเสียงกลาง MEK เลน ตัวเบียด21 นิ้ว นี่ครับอาจารย์ปอสวัสดีครับอาจารย์ปอ
สวัสดีครับผม
โอ้เครื่องเสียงหน่วยนี่อาจารย์ปอคุ้มหน่วยนี่บ่ครับ
แม่นครับ
ให้ผมขออนุญาตถ่ายเครื่องเสียงนี้นะครับ
ได้ครับผม ตามสบายเลยครับผม
ไม่ลอยเฮาครับโอ้ไม่ห้อยขึ้นเส้นอีกตัวนี้ ซิลิเสือ2ตัวครับ แต่ก็ไม่ชั่ว ครับซื้อจากอาจารย์พันธ์ครับตัวนี้ ADCD สเตทบ็อกครับ DL32 ของไม่ได้ครับ power bank ของออบิทครับ นี่ก็ชุด มอนิเตอร์ครับ นี่อาจารย์นักดนตรีครับ ไฟกองครับ กำลังตั้งกองครับ ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสุดยอดแล้วนะครับเสียงกลอง ใจใส่ใจ ใส่ใจทนใจมากเลยเสียงกลองเนี่ย โอ้ยว่าบ่ได้ครับไหมไทย
เสียงเนี่ยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทอมบาครับนี่ครับมือทอมบาเนี่ยตีดีครับปล้อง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 ดีครับ
ตัวคนบ่มา
ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเลี้ยงมวนน้ำกันเด้ออยู่ใส่หนืออยู่ใส่หนือ
บัตรตลาดทิพ เกษรครับผม นี่อาจารย์มือกีตาร์เขากำลัง เก่งสายครับ
อันนี้
เป็นมาแบบนี้แต่ว่ามาเต็มวงครับนี่ฟังแดง แปลกคือเป๋าตัวนี้จะมีสั้นนี่ก็ประดับอยู่นะครับตัวนี้ ล่อที่ยางที่ยางไปครับ ส่วนนี้ก็ อาจารย์มือคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ เครื่องเป่า วันนี้เรามา5ชิ้นนะครับ กำลังต่อสายครับ อันแซกโซโฟนเสียบแจ็คนะครับเสียบปลั๊กนะครับ
ยังอยู่ครับ รอถาทีมงาน SAYUN-SOUND ครับ
เปียกอยู่ครับ
โอ้เปียกก็โอ้เสร็จก็ได้ครับเสียบปลั๊ก ถ้าเป็ดกับเสียบปลั๊กนะครับนี่ครับถ้าเป็นไฟฟ้า ครับส่วนอาจารย์นักดนตรีครับ ใส่ฟิวเฮากะเหมือนเดิมครับ แต่ต่อไปก็ใส่ตู้ซับเบสอยู่ครับเพราะว่าตู้ซับเบสทั้งหนานบ่เขามาข้างในไหม มันออกหนาเบิด ก็มีแต่เสียงกลางครับแต่ว่าต่อไปสิมีซับเบสนำอยู่ครับ ตัวนี้ก็ต่อไปเป็นตู้ active อยู่ครับ บ่ได้เอามานำ เลยเอา มอนิเตอร์เฮ็ดเป็นตู้ไฟ front fill แล้วกัน เพราะว่าตู้นี้มันเป็นทางหน้า มันจะบอกตัวนี้คือว่าเนาะครับเนาะต้องใส่แต่ว่าถือว่าใส่แล้วก็โอเคครับ คนมาเต้นได้ยินเสียงนะ ที่กี้คนมาเต้นหน้าเวทีเขาบอกโอ๊ยมีแต่เสียงเบียดเขาว่า <laughs> ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วครับผม ครับ ทีมงานเขาก็ต้องติดไฟครับติดฉากครับ โอ้อลังการขนาดมาแบบนี้อลังการครับมาเด้อพี่น้องครับ ไม่กำลังใจครับมื้อนี้ครับอยู่ตลาดทิพย์เกษร บางโขลงหลง บางสลงวะนี่บางหยัง จักจะว่าอยู่ใกล้ๆสนามบินนะครับนั่นๆเครื่องบิน เครื่องบินครับโอ้แดดเปียกๆทั้งบน นี่ครับตู้คอนเทนเนอร์ครับขัดขวางบ่พอใส่เดี๋ยวตู้ปอ เอาตู้คอนเทนเนอร์เขามาใส่ ปุ่น สถานที่อู้แน่นอนครับ ตู้ฟอนต์สำนักนักดนตรีนักร้องกับเน็กโซครับ ครับ ไฟกำลังประดับครับ ว่าแบบมินิแต่ว่าไม่มินินะครับ อาจารย์ปอกำลังเดินสายไล่ครับ ที่ปอเนี่ยตัวนี้บันทึกลง YouTube เลยเป็นยังคือถอดเสื้อ
ห่อนเนาะ
นี่ บ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปลง YouTube ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามผมคือเก่าเด้อครับเด้อช่อง SAYUN-SOUND CHANNEL และก็ช่องอีกช่องนึงผม ช่องสายันทองสวัสดิ์ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่มากดติดตามครับ เดี๋ยววันที่เราจะถ่ายลงไปเรื่อยครับเริ่มต่อไปจะเริ่มถ่ายลง YouTube แล้วครับ
สายเท่าอันตัวเส้นดำเปื่อยยาวๆนั่นมึงเดินไปพูด
ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้สนิทก่อนครับ คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ